ยิ้ม
ทำไมกลับมาไวจังเลยล่ะคะ
ยิ้มทำอะไรเนี่ย
ก็เราไม่ได้เจอกันตั้งนาน พี่ไม่คิดถึงหนูเหรอ
คิดถึงสิครับ
กระเป๋ากูไปไหนวะ
ทำไมมีทองวะ คิดถึงพี่มากเลยอะสิ ยิ้มหยุดทำไมล่ะ เป็นไรเหรอ
เปล่าอะ กลับมาก็ดีละ ควายพี่อะหนูขายไป2 ตัวนะ
ขายไปทำไมล่ะเงินไม่พอใช้เหรอ
ใจพอได้ไงเดือนนึงไม่ให้หนูแค่500เองเอาอะไรมาพอ
ครับครับ ขายแล้วก็ขายสิพี่ไม่ได้ว่าอะไรสักหน่อย ยิ้ม พี่มีอะไรจะบอกคือว่า กำนัน จะทำอะไรปล่อยเมียผมนะครับ
ทองอยู่ไหน
พูดเรื่องอะไร ผมไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องงั้นเหรอฮะ ได้ งั้นเมียมึงคนนี้ก็จะเป็นเมียคนที่30ของกู เอาตัวไปเว้ย
ก็ได้ครับ อยู่ในกระเป๋าผม
เฮ้ย
ยิ้ม
นี่มันเกิดอะไรขึ้นอะพี่พี่มีทองได้ไงอะ
คือ พี่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง พี่ก็เลยซื้อทองเก็บไว้ เฮ้ยถูกหวยวะ Yes ซื้อทองไปสะพายเมียดีกว่า
โอ้ยโอ๊ตมันถูกหวยบอกกำนันหน่อยดีกว่าวะ กำนัน นะครับ
มึงเสียงดังอะไรของเองวะฮะ
กำนันครับไอโอ๊ตมันถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
โอ้ไหน
ไอโอ๊ตหวยยิ้มครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
มันบอกไม่เอาตังค์ไปซื้อทองให้เมียมัน
ตามกูมา
ได้ครับกำนัน แม่แต่ถุงยางครับ
นั่นมันกระเป๋าพี่เล็กนี่
เฮ้ย มึงเล่นตลกกับกูเหรอฮะ ทองอยู่ไหน
กำนันครับ กระเป๋านี้ไม่ใช่กระเป๋าผมนะครับ ยิ้ม มีชู้เหรอ ยิ้มบอกพี่มาสิว่ามันเป็นใครฮะ
เฮ้ย กูถามว่าทองอยู่ไหน มึงบอกกูไหม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน กระเป๋านั่นมันเป็นของกิ๊กฉันเองอะ เขาน่าจะหยิบผิดไป
ยิ้มว่าไงนะ ยิ้มมีชู้จริงๆเหรอ ยิ้มทำกับพี่แบบนี้ได้ยังไงอะพี่ไม่ดีตรงไหนเหรอยิ้มฮะ
ยิ้มขอโทษ ก็ พี่ไม่มีเวลาให้ยิ้มอะ คือจริงๆแล้ว
มึงหยุดเถียงกันได้ละ เวลานี้ไม่ใช่เวลามาสารภาพบาป เฮ้ย มึงพามันไปหาชู้มันซะ แล้วก็เอาทองกลับมา
ได้ครับนาย
ปล่อยนะ
เมียมีชู้ โถ่เอ้ย มึงดูสภาพมึงสิฮะ ถ้ากูเป็นเมียมึงนะเว้ย กูก็จะทำมึงเหมือนเมียมึง ถ้าจะไม่ได้มึงวะ
เอายิ้ม มาหาพี่ถึงบ้านเลย อารมณ์ค้างหรือไง
พี่ได้สลับกระเป๋าผิดไปหรือเปล่า
กระเป๋าอะไรพี่ไม่รู้เรื่อง
เอาคืนมาเถอะนะพี่
ก็พี่บอกไม่รู้เรื่องไงแค่นี้นะ เอาเฮ้ยมึงเข้ามาได้ไงวะ
เฮ้ย
ไป
พี่โอ๊ต
พี่ อยู่นี่
พี่โอ๊ต พี่มาช่วยฉันใช่ไหม
ยิ้มออกห่างจากพี่อยู่นี่ ขยับไป ฝากบอกลูกพี่มึงด้วย ถ้าอยากเอาผู้หญิงคนนี้เป็นเมีย ก็เชิญเลย เพราะกูกับเขาไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีก
ทำไมพี่พูดแบบนี้อ่ะ พี่จะทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะ
แล้วสิ่งที่ยิ้มทำกับพี่ล่ะ สำหรับยิ้มเป็นเรื่องเล็กน้อยกันเหรอ เหตุการณ์ทั้งหมด พี่จะไม่มีวันลืม
พี่โอ๊ต พี่โอ๊ตพี่จะทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะพี่โอ๊ต
คุณจะไปไหนไม่ได้ ลูกพี่
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ต
เกิดอะไรขึ้นวะ
เดี๋ยวดันเมียมาแล้วพี่
เอาเว้ย เอาเมียมันก็ได้
ได้พี่